สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็มาเจอกันนะครับกับแนวทางสี่ฮานอยเช่นเคยนะครับผมก็จะเป็นฮานอยกาชาดฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ งวดประจำวันที่สิบสองนะครับเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เมื่อวานนี้ของเราน่าจะมามาสองหลุดหนึ่งนะครับอืมมาสองหลุดสองนะครับเมื่อวานนี้ ฮานอยกาชาดนะครับให้ห้ากับหนึ่งผลที่ออกสี่ สาม หนึ่งกับหนึ่ง สี่นะครับพี่น้องของเราเสียดายนะครับพี่น้องสามตัวในผิดตัวเดียวนะครับ ผิดเลขห้ากับเลขสี่นะครับแต่ว่าท่านใดที่จับวินในในรอบนี้ก็ถือว่ามาสามตัวอยู่นะครับพี่ๆใครรุ่นที่หนึ่งนะครับพี่ๆเด้งบนเด้งล่างนะครับเข้าไปในตัวเจาะเนาะ หนึ่ง สาม สาม หนึ่งแล้วก็หนึ่ง สี่ตรงๆเน้นๆนะครับรอบนี้ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับรอบแรกก็ถือว่ามาเด้งๆกันเลย ฮานอยพิเศษให้สามกับแปดผลที่ออกนะครับหก หนึ่ง เก้ากับสาม เก้านะครับของเรา แปดไม่มานะครับพี่ๆเนาะแปดไม่มาอืมรอบนี้มาตัวเด่นอยู่เนาะ แปดไม่มาใครเอาสามไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่สาม เก้านะครับมาเด่นรอง มาเด่นรองนะครับ ส่วนฮานอยปกตินะครับให้สี่กับเก้าผลที่ออกหนึ่งศูนย์แปดกับสี่หก เก้าไม่มานะครับเนาะให้เก้าศูนย์อยู่เนาะแต่เข้ามาศูนย์แปดนะครับใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สี่หกตรงๆเน้นๆนะครับยังดีที่มาตัวเจาะนะครับพี่ๆเนาะ ฮานอย วี ไอ พี ให้เจ็ดกับหนึ่งผลที่ออกนะครับแปด สอง สอง สาม ศูนย์อันนี้หลุดไปนะครับไม่มาเนาะ รอบนี้ไม่ใกล้เลย วี ไอ พี สรุปแล้วนะครับถ้ารวมเป็นตัวเด่นนะครับเนาะมาสามหลุดหนึ่งนะครับพี่ๆส่วนแนวทางของในวันที่ ในวันที่สิบสองนะครับพี่ๆก่อนไปรับชมฝากคำเตือนพี่ๆทุกท่านแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบนะครับแนวทางตัวเลขแล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆเนาะ กาชาดวันนี้ให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขหก รูดไปที่เลขหกนะครับ หก หนึ่ง หก สาม หก สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ สามตัวให้ไปที่ศูนย์ หก สี่ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับพี่ๆเนาะ นะครับผม ฮานอยพิเศษ นะครับวันนี้ ฮานอยพิเศษผมได้เลข ได้เลขเก้ากับเลขสองนะครับพี่ๆเนาะรูดไปที่ เลขเก้านะครับ เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าแปด สองสี่ สองเจ็ด สองแปด สามตัวให้ไปที่สองเก้าแปด นะครับ นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับฮานอยกาชาดกับฮานอยพิเศษนะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอให้มาในตัวเจาะเน้นๆนะครับพี่ๆเนาะ อีกหน้านะครับผมก็จะเป็นฮานอยปกติกับ วี ไอ พี นะครับ ปกติกับ วี ไอ พี ปกตินะครับผมผมให้ไปที่เลขเจ็ด กับเลขสี่นะครับเจ็ดกับสี่รูดที่ สี่นะครับ สี่ศูนย์ สี่แปด สี่เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับสามตัวเจ็ดสี่ศูนย์นะครับผม นะครับจะประมาณนี้นะครับผม ส่วน ฮานอย วี ไอ พี นะครับฮานอย วี ไอ พี ได้ตัวเด่นเหมือนเมื่อวานนี้นะครับก็คือหนึ่งกับเจ็ดนะครับพี่หนึ่งกับเจ็ดรูดไปที่เลขเจ็ดนะครับผม เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสามนะครับสามตัวหนึ่งเจ็ด ศูนย์ นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับพี่ๆเนาะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสี่ฮานอยของวันที่ สิบสอง นะครับเดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ขอให้แนวทางที่พี่ๆสมาชิกเข้ามารับชมในวันนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆทั้งสี่รอบนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ